สวัสดีครับ วันนี้ เราก็จะมาซ่อมนะครับทีวี โตชิบานะครับ เป็น แอล อี ดี ดิจิตอลนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ภาพเป็นสีน้ำเงินนะครับ หรือสีฟ้านะครับ แล้วก็จะมีข้อความ ขึ้นนะครับ นะตรงนี้นะครับ ให้ถอด ยู เอส บี นะครับ หรือเป็น USB ค้างนั่นเอง อ่า เดี๋ยวเราจะมาซ่อมดูนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวถอดเครื่องก่อนนะครับ หลังจากที่ผมได้แกะฝา หลังของเครื่องออกมาแล้วนะครับ นะ สรุป ตัวที่ทำให้จอเป็นสีฟ้านะครับ อ่าก็คือหลอด อ่าหลอด แอล อี ดี หลังเครื่องนะครับนี้ นะฮะ เสียลักษณะเสื่อมนะครับทำให้เกิด อ่าเป็นจอสีฟ้าหรือสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ อันนี้ ผมก็ทำ เอ่อหมวกหลุดไป นะฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวใหม่ เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับอ่าเขาถอดเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะฮะลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ เอ่อส่วน USB ค้างเนี่ยนะครับ อ่าก็จะ เอ่อเปลี่ยน ไอ ซี นะครับ ตัวนี้นะฮะเนี่ย นะครับ เบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซี โอ ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้นะ นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้นะครับ นะหรือถ้าใครมีวิธีดัดแปลง เอ่อตาม YouTube นะครับ ก็ สามารถดัดแปลงตามนั้นได้นะครับ นะบางรุ่นบางยี่ห้อสามารถถอดออกได้แล้วก็ใช้ได้นะครับ อ่าแต่ผมก็จะเปลี่ยนไปให้ลูกค้านะครับเผื่อลูกค้าใช้ USB นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าหลังจากที่ผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ใส่เมนบอร์ดนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้ อ่า นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ภาพสวย อ่า ช่วงนี้อาจจะดำๆนิดนึงนะครับ อ่า เห็นไหมครับ โอเคนะครับ นะสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ อ่า ถ้าคิดว่ามี ประโยชน์สาระ อ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ กับ ผมด้วยนะครับเผื่อจะได้มี กำลังใจนะครับ ทำคลิปต่อไปนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ